สู้สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งลาวและฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ เรือผู้ที่ไปทำงานอยู่กทมและผู้ที่ไปอยู่ต่างประเทศทุกๆหม่องทุกๆบ่อน มี เอฟ ซี อันมาว่าโอ้อยากเห็นเซบังเหียงเด้ว่าซั่น ลงไปเบิ่งเสพาไปเบิ่งเซบังเหียงแหน่ว่าซั่นก็พอดีเลยพี่น้องสายเซบังเหียงนี่ พอดีว่า กำลังพี่น้องกำลังว่าสิไปเก็บผักลงไปเก็บผักมื้อนี้นะพี่น้องเนาะอยู่เซบังเหียงก็เลยว่า ได้โอกาสเนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิไปรีวิวให้ได้เห็นว่า ได้เห็นว่าเซบังเหียง มันอยู่ไสไสนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องลงไปพุ่นละท่าเซพี่น้องวันนี้ไปพี่น้องไป อ่ะพี่น้องวันนี้มาฮอด ท่าเซก็คือท่าโคกโป่งพี่น้องแต่ว่าก็เป็นเซบังเหียง คันมันมีอยู่สามหมู่บ้านอยู่นี่ก็ มีท่าโคกโป่งแล้วก็ท่าพะคะ ท่า ไปขาวกับฝั่งนั่นพี่น้องเนาะมาฮอดบ้านโคกโป่งเฮาแต่เฮามาอยู่ท่าโคกโป่งพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย มาเห็นผันโอ้มีผู้ตำหูพี่น้องเอ้ยพุ่นผู้ก็ตำเฮือนหลังนั้นก็ตำหู เฮือนหลังนี้ก็ตำหู ตำหูกหมดที่หมดแดนตำหูกหยังนี่นะ โอ้หูกหูกมีบ่ หูกมีหูกสีนี่หูกสีนี่เนาะคันวันนี่เนาะ พี่น้องเฮือนแคมเซ่พี่น้องเอ้ย คะแนนมันบ่ได้ท่วมจักปีนะเฮานี่เนาะบ้านเฮาเนาะ คะแนนน้ำบ่ท่วมยามฝนก็ได้ตัวนี้ก็สิเป็นมีเนาะ เป็นมีผู้ยังสืบอยู่ก็มีตัวผู้ผู้แล้วผู้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าปันปันหลอดปันได้ ปันหลอดมีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ โอ้นี่เป็นหูกสีพี่น้องมันแดดก็เลยว่าเอาน้ำมาขังไว้นี่เป็นหูกสีคือหูกผ้าสีนี่หมายถึงว่า เป็นผ้าซื่อๆเป็นสีขาวกับขาวล้วนแดงกับแดงล้วนดำกับดำล้วน
เออสีล้วน
พี่น้องเนาะ เป็นสีล้วนแต่ว่าถ้าเป็นหูกมีนี่ก็
โอ้มีมันก็มันก็เป็นลาย
สิเป็น เป็นลายเป็นลายของมีเนาะมันสิเป็นลายหันลายนี่
อืม
แม่นๆมันสิเป็นลายกราฟิกบ่ลายหันลายนี่เนาะ
มีทุกลาย
มีขอมีหยังกันนะเนาะแบบนั้นเนาะ
ขอมี มีหยังแหละหลายอย่าง
โอ้ห้องห้องเจ้าใดนี่
ทางบ้าน แหละทางบ้าน
ลาน้ำบ่
ม่วงพู้นแหละเขาจะเอามาให้
โอ้ทางดอนม่วงก็สิลาน้ำเลยเนาะ
อืม
อยู่อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็คือสืบหูกนี่พี่น้องตัวนี้นี่หมายถึงว่า เก็บสืบหูก นะพี่น้องเนาะตัวนี้เพิ่นว่าสืบหูกนั่นก็คือ เอ่อ ก่อนสิมาเป็น เครือนั่นนี่นะพี่น้องเนาะนี่เนาะก็เลยสืบแบบนี้ซะก่อน ต้องได้ซื้อแบบนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่สิซื้อแบบนี้ก็แล้วเป็นเครือแล้วก็มาปั่นหลอดปั่นด้ายคือเห็นนั่นแหละพี่น้องนะคือเพิ่นปั่นนะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนั้นไปเฮาเลาะลงพุ่นละลงกันพี่น้องว่าอยากเห็นเซบังเหียง เอฟ ซี ทางนั้นว่าเอออยากเห็นเซบังเหียงเด้อยู่ไสบ่แม่นบ้านเซบังเหียงเด้หมายถึงว่าสายเซเด้อพี่น้องเซบังเหียงที่ไหลมาจากเซโปนพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยต้นกำเนิดก็มาจากพุ่นที่เวียดนามมาจากเซโปนพุ่น
กำลังฮอดนี่เท่าไหร่ลง
<laughs> มาเลาะเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบ้านโคกโป่งเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วลำทานเลย
อู้เนี่ยเบิ่งทางพุ่นบ้านนารามท่านั่นแหละหรือว่าคุ้มโคกโป่งเนาะพี่น้องเนาะ
มาแวะกันป้าก่อนเดินครับ
เออโอ้มีผู้สาวเฮ็ดอิหยังนั่นน่ะ
พกผ้าแล้วนะ
กวักบ่เคิน
พวกนั้นน่าก็จะเอิ้นเนาะ
ฮะ
ว่าแล้วเว้ย
กวักกวัก
เออ
กวักฝ่ายแล้วเอาอันไปอันเฮ็ดเป็นเครือน่ะบ่
นั่นละ
เอ อ
เฮ็ดตั้งเพื่อ
เฮ็ดทั้งเครือพี่น้องตัวนี้
เพื่อ
เนี่ย
ตายลงไปโลด
ทำด้วยมือนะพี่น้องเนาะตัวนี้กวักฝ่ายแล้วก็มาตำมันก็สิเป็นอันนี้แม่นบ่นี่นี่
ไม่ได้เลย
เออมาเป็นแนวนี้ได้นี่จ้ะ
ได้เลย ไปเบิ่งเขาเจ้าเต้เจ้าก็เอามานั้นเบิ่ง
นี่นะพี่น้องเนาะ
งามเนาะ
พอเอามาตำแล้วมันก็สิเป็นอันนี้
อืม
นี่พี่น้องนี่โอ้เป็นเป็นลายหยังนี่คือลายหยังนี่
ของการเด้อของการเพิ่นสร้างมา
โอ้มันเป็นออเดอร์
มาเป็นเด้อเขา
ออเดอร์ของประเทศญี่ปุ่นบ่ได้สั่งมา
ของประเทศญี่ปุ่นบ่สั่งมานี่โอ้
แม่นเพิ่นสั่งมานี่ก็เลยเฮ็ด
ตัวนี้ที่มันเอาไปตำเสือเลยนี่ที่ไทยตัดเสือเลยนี่ขายตัวนี้
อืม เขาแบบว่าเขาไม่มักดีหนีเด้
โอ้ไผ่ข้าม
ข้ามเบิดอืมล้วนๆ
โอ้ไผ่ข้ามของแท้นะพี่น้องเนาะ
เออของแท้แหละ
ขายนี่เม็ดเม็ดเท่าไหร่นี่ก็เป็นขายนี่
เม็ดละแสน
ฮะ
เม็ดละแสน
เม็ดละแสนกีบ
อืม
เท่ากับประมาณสองร้อยบาทประมาณนี้เนาะ
ต้องระบาดเงินไทย
อยู่ประมาณนี้เงินสกุลไทยก็สิประมาณสองร้อยบาท
มันข้ามแท้เด้
เออของแท้เขาเจ้าไม่มัก
ผ้าข้ามของแท้พี่น้องเอ้ยนี่อยู่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ส่งไปแน่ส่งไปหลายๆโหลดใครต้องการสามารถสั่ง
แม่น
เนาะนี่คือว่าเฮาเอามามากวักแนวนี้เป็นฝ่ายแนวนี้
เฮ็ดตั้งเสื้อมันตามมันจะเป็นสีขาวแบบนี้จ้ะ
เป็นทั้งเครือแล้วก็เพชรเครือแบบนั้นแบบเฮาตำนั่นเนาะพี่น้องเป็นเครือแล้วก็ตำออกมาก็สิเป็นสีขาวแนวนี้
ลายมันจะประมาณนี้
ก็สิไล่ประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้กันเป็นหยังก่อนนี่
ข้าม
เป็นข้ามเนาะเป็น
เออ
นั่นแหละ
ข้าม
ข้ามโยม
นั่นแหละตัวนั้นมันตามออกมาแล้วมันจะเป็นแบบ
ถ้าบอกมามันก็เป็นแบบนี้นี่
ตัวนี้เป็นข้าม อ๋อตัวนี้เนาะนี่เนาะครับมันสิเป็นแบบนี้
อืม
ตัวนั้นน่ะประมาณสิเป็นแบบนั้น
อืม
โอ้เดี๋ยวเพิ่นขายพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าไผอยากได้ก็มาเอาโลดเด้อว่าซั่นเม็ดละสองร้อยแล้วเนาะคันไปส่งนี่เม็ดสามร้อย <laughs> ส่งก่อนนี่กันอย่างเนาะอยู่ประมาณนี้ตัวนั้นก็สิเป็นพืมเนาะเป็นพวกพืมพวก
เว้าอะไรมันก็สบายแล้วเดี๋ยวนี้คันแบบ
อันนั้น
เออ
ทางใดจะได้ก็ช่องเชิญงานไปเลย
เออสบาย
เอออันนั้นอันนี้ก็เขาก็ช่องเชิญโหลดเขา
เออ
แม่นแม่นแม่นถึกถึกแล้ว
นะบริษัท
มันส่งมันมันเฮ็ดออเดอร์ได้แหละซุมื้อนี้
ถึกแล้ว นั่นแหละพี่น้องก็เป็นบ้านนาลามทาหรือว่าบ้านคุ้มโคกโป้งเนาะพี่
เออ
อืมกับบ้านนั้นบ้านเฮานั่นแหละ
น้องเนาะ อืมบ้านนาลามทาคุ้มนาลามทาแหละพี่น้อง
บ้านจรัญกับนาลำทง
พูน บ้านจ้าก็อยู่พุ่นล่ะพี่น้องนี่ก็เป็นเอ่อนี่แหละคือดอกผู้สาวเข็นฝ่ายกวักฝ่าย <laughs> พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก็ยิ้มหน่อยติผู้สาวก็ยิ้มหน่อยติ <laughs> ไปลงพุ่นแหละพี่น้องพาพี่น้องลงท่าก่อนบัดนี้ลงเซ่พุ่นไปเบิ่ง
ลงเซ่ พาเราเก็บผักอันนั้นไปออมเขียดกัน
เซ่บังเหียง เพราะว่าเซ่บังเหียงนี่ก็สิมาจากเอ่อเซโปนพี่น้องอุ้ยน้ำใสๆเด้ ไหลมาจากเซโปนอยู่ข้างตาฝั่งเซก็สิมีเป็นพวกปลูกพวกพืชผัก สวนครัวพวกกินพวกยาสูบพวกอันหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้สิเป็นเอ่อท่าโคกป่งนะพี่น้องก็คือท่านาลามท่านั่นแหละ <laughs> เมื่อกี้นี่บ่ลูกสาวพยาบาลบ่นะ
เออ
<laughs>
ลูกสาวอันพยาบาลสมพร
ลูกสาวพยาบาลสมพรเนาะนี่พี่น้องโอ้ยนี่เพิ่นปลูกเลยเด้นี่เพิ่นก็สิมีผักเพิ่นผักกาดเยอะแยะเลยนั่น
บ่ก็สิลงไปเบิ่งผัก
ก็สิลงไปนำกันนั่นล่ะสิลงไปรีวิวให้พี่น้องได้เห็น
ป่า ผักดาขม
โอ้ยถ้าพุ่นเบื้องพุ่นเนาะพี่น้องเนาะพุ่นทางไกลๆพุ่นล่ะพุ่นให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเออนี่
ไปลงพี่เนาะ คอยได้อุ้ยปฏิขึ้นมา
ขาเบื้องนั่นก็คือบ้านเปือยขาวเนาะพี่น้องเนาะบ้านเปือยขาวคือท่าบักท่าเซ่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าตรงกันข้ามอีกไปข้ามเบื้องนั้นเบื้องทางนั้นน่ะก็สิเป็นบ้านเอ่อ พระคะแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นมะขกป่งเนาะพี่น้องเนาะนี่อุ้ยทาลงพวกนี้พี่น้องทาลงอุ้ยไปที่ขึ้นมาเช่นได้ในข้านขึ้นมานี่นี่ ไปพี่น้องลงไปเบิ่งเฮาก็ได้ อุ้ย ทลาก็เจ็บนั่นแหล้ว <laughs> ลื่นลื่นบ่แม่นทลาดลื่นลื่น <laughs> มื่นบ้านเฮาเอิ้นมื่น เดี๋ยวก็เป็นขันเป็นขันเป็นขันนี่ลงไปนี่พี่น้องบันไดอัน ดินบันไดดินเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าใส่ได้เดี๋ยวนี้ได้อยู่
โอ้เพิ่นใส่ไดปั่นน้ำขึ้นมาใส่
เมื่อใจอยู่ทั้งเฮือนทั้งบ้าน
โอ้มันคือขุ่นแท้แต่บัดนี้ ต้องต้องไปกองอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
ต้องไปกองหินส้มอีกเทื่อนึง โอ้นี่นะพี่น้องนี่แหละยามเวลาน้ำลงพี่น้องท่าเซ่เซ่บางเหียงก็สิอยู่ประมาณนี้ ถ้าเบิ่งนั่นก็ไหลขึ้นไปทางหมู่บ้านเทบางเหียงอันนี้จะเป็นสายเซ่บางเหียงเป็นแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ คือเซ่บางเหียง นี่ผักกาดนี่เพิ่นให้เก็บเลยนี่เพิ่นบ่ได้ขี้ที่ได้พี่น้องนี่นี่ผักกาดนี่เพิ่นเอิ้นว่าผักกาดหึ่น นี่ นี่วันแกดงซีเพิ่นก็เก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกินกับคน
กินกับป่นกับลาบอุ้ยพี่แฮงหลายพี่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  นี่พี่น้องนี่ผักกาดนี่เพิ่นเพิ่นสิหว่านเลยเพิ่นจะเก็บก็เก็บพี่น้องนี่ผักกาดกินได้หึ่นหึ่น ผักกาดหึ่นน่ะพี่น้องจะคือผักกาดขึ้นหรือว่าผักกาดหยังก็ ยังกินมันออกดังหินๆหั่นนะ อิชิชิชิอิหยังนี่ประมาณนี้ของญี่ปุ่นน่ะนะ
เอาไปลายดอกคนเก็บเอาหนังเงิน
มาเก็บเอาโลดเพิ่นบอกให้เก็บเอาโลดเพิ่นว่า เก็บเอาไปย้อนๆนี่เด้เห็นบ่นี่ เก็บเอาเมื่อฝากพี่ฝากน้องนำอุ้ยพี่ผักกาดเด้อพี่น้องนี่นี่นี่ เพิ่นบ่ได้กินดอกเพิ่นสิปาไว้เฮ็ดน้ำผักบัดแล้วสิมันมันแก่เฮาไปบุเฮ็ดน้ำผักโอ้ยมื้อนี้พู้นขี้ฝุ่นพี่น้อง
เออเดี๋ยวจะเก็บเอา
ประมาณนี้คือเซสายเซบังเหียงแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ลงไปบนบ้านเนาะว่า
ฟ้าบนนั้นก็สิเป็นบัตรไปขาว ก็มีเหือ
พอน้ำขึ้นมาแห้งๆสินะ
นี่การมันเลยนะนะการน้ำเลยนะพี่น้องนะการน้ำนี่เวลาน้ำขึ้นก็อยู่ประมาณนั้นพูนหมู่พี่น้องอยู่ว่างพูน พูนละแคมพูนละ เวลาน้ำขึ้นก็อยู่ประมาณนั้น พี่น้องเนาะ ตัวนั้นก็สิเป็นเหือบักเหือข้ามฟากเนาะพี่น้องเนาะใส่รถใหญ่ข้ามได้ครั้งละสองคันเนาะรถปิกอัพรถวิโก้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ครั้งละประมาณสองคัน ก็ข้ามไปหันเนาะพี่น้องนั่นน่ะข้ามไปใส่ตัวนั้น รถก็สิแล่นขึ้นเมือพุ่น ส่วนมอเตอร์ไซค์รถจักรก็ขึ้นได้หลายคันอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ก็อยู่ประมาณนั้น ตอนนี้อุ้ยผักกาดพี่น้องเก็บเก็บเอาเก็บผักกาดนั่นเพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเก็บเอาโลดเพิ่นว่า เพราะว่าผักกาดนี่ไผลงมาไผก็เก็บเอา
บ่ให้คนลาวเพิ่นเป็น
คนลาวใจดีพุ่น ปลูกทั้งพุ่นก็สิปลูกข้าวโพดปลูก
นี่ต้นมัน
อุ้ยไสนี่ไสมาเบิ่ง อ่าครับพี่น้องเนาะ นี่
ต้นมัน
เอามาลวกเนาะมาคั่นส้มเนาะแซ่บแท้เด้นี่ ก็สิปลูกมันเก็บมีผักกาดมันพี่น้องมันเกิดเองบ่คือเขาเจ้าหว่านนี่
น้ำลงแล้วเพิ่นก็สิหว่าน
น้ำลงเพิ่นก็สิหว่านเลยเนาะมื้อนี้พี่น้องอู้ยผักกาดพี่
มาแล้วมันจะเป็นน้ำผักไว้ให้มันแก่
มันแก่แล้วเอาไปเฮ็ดน้ำผัก ผักเสี้ยนผีแต่เก่าน่ะเฮาเห็นอยู่พู้นสวนพุ่นเนาะพู้น เอามาพี่น้องผักเสี้ยนผีอยู่พุ่นบ่เคยกินจักเทื่อดอกเพิ่นหักแต่เขาเอาไปเฮ็ดดองเหล้าดองกับอัน แอลกอฮอล์บ่ดองกับเหล้าบ่ เฮ็ดเป็นยา บ่ ประมาณนี้บางคนก็เอาไปต้มกิน แล้วพี่น้องเนาะบู๊บุญหลวงเซคดอยู่หั่นน่ะอยู่หั่นน่ะนี่ก็เป็นสายเซบางเหียงยามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไหลมาจากเซโปนเพิ่นไหลผ่านมาเรื่อยๆก็ไหลตัวเมืองอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็ไหลลงมาสู่นี่ หม้องมันสุดก็คืออยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่ปากเซลงไปนี่ก็สิเป็นปากเซต่อระหว่างท่าประซุมแล้วข้ามไปใส่ ราชอาณาจักรไทยก็คือเขมราฐพี่น้องเนาะตรงกันข้ามกันเนาะพี่น้องเนาะกับเขมราฐปากสายเซบางเหียง เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ประมาณนี้ พาพี่น้องลงมาก็มาพากันมาเก็บผักนี่แหละพี่น้องนี่ เก็บผักกาดนี่แหละเมื่อต้มเมื่อนั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เมื่อลวกกินกับป่นกับลาบแซ่บกินดิบก็ได้พี่เด้อพี่น้องนี่ออกดังหินเลยเด้อนี่ แจ่วอิหยังก็เอิ้นแจ่วอิหยังก็ลืมเลยเห็นบ่
เจียวสิ
เออ ซัสอิหยังก็
เจียวอิหยังบ่จัก
ลืมหมดชื่อ <laughs> เออนั่นล่ะคันผู้ใดรู้จักก็เม้นมาบอกแหน่พี่น้องแจ่วหยังเนาะออกดังหินๆน่ะแจ่วญี่ปุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ เอาเอา
<laughs> สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นเด้เรือกำลังสิออกเนาะพี่น้องเนาะเรือเอิ้นว่าเรือบัก พู้นเบิ่งพู้นเนาะพี่น้องเนาะกำลังเคลื่อนออก โอ้พี่น้องเอ้ยพู้นทางพู้นบักก็กำลังสิข้ามฟากเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิข้ามไปเอารถเบื้องนั้นเนาะพี่น้องเนาะพู้น เดี๋ยวพี่น้องอยู่นี่มันบ่มีสะพานข้ามหรือว่ามีขัวข้ามเนาะพี่น้องเนาะอยู่บริเวณนี้ก็สิมีใส่บัก นี่ล่ะเป็น ยานพาหนะข้ามปะพี่น้องขึ้นเมือเทิงบัดนี้ นี่แหละพี่น้องคือสายเซบังเหียง ก็สิมีผักลงมาเก็บผักพี่น้องมื้อนี้ก็เลยว่าได้โอกาสมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้อยากเบิ่งเซบังเหียงเด้ว่าซั่น โอ้ขาขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากให้เอาพุ่นแหละบัดนี้ เอ้าพี่น้องขึ้นวิทย์ซะก่อน อ่ะแล้วพี่น้องขึ้นมาวิทย์แล้วบัดนี้ <laughs> พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ฝั่งนั้นก็เป็นเอ่อสวนเผือกสวนมันนะพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งเบื้องนั้น ขึ้นไปทางพุ่นก็เป็นบ้าน มีเยี่ยม หน้าดงนะพี่น้องเนาะอยู่ทางขาเบื้องนั้น ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ให้เห็นในซ้ำนี้แหละพี่น้อง ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ก็ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนว่าฟังลาวและฟังไทยนะพี่น้องเนาะ ก็สิสรุป ว่าเบิ่งกระตาได้หลายบ่ พี่น้องเนาะนี่นะพี่น้องก็ได้พัก <laughs> นี่พี่น้อง ได้พักเมื่อผักกาดผักกาดฮิ่น นะพี่น้องเนาะก็อยู่ประมาณนี้ ก็ขอ ขอบใจไปทาง เอฟ ซี ว่าฟังลาวและฟังไทย และผู้ที่อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะโอ้ยคือมาทาเซ่เมื่อย
อืม
<laughs> อ่ะก็ขอขอบใจไปทุกหม่องทุกบอนนั่นแหละพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุข สบายดี